อ๋อข้างนอกใช่ไหมน่าสงสารผักชนิดนั้นเนาะ
ด้วย อืม
อาจจะเป็นมะเขือเทศมะเขือเทศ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 
หรือจะเป็นกะหล่ำปลี
หรือมะเขือเปาะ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 
หรืออาจจะเป็นแครอท
หรือจะเป็น
แต
ผักกาดขาวหรือจะเป็นแตงร้าน
งร้าน
หรือจะเป็นแตงไทยไม่ใช่แตงไทยอยู่ในบ้านหรือจะเป็นแตง
โอ้ยดี
สงสารเพื่อนอะรักเพื่อนนะแต่แบบ
แต่เพื่อนก็มาดูทุกวีคเลยนะ
ใช
นั่งก่ลางตลอดชูสามนี่ฉันตลอด
สามนิ้วอย่างนี้สามนิ้วอย่างนี้
สามนิ้วอย่างนี้ก่อนแล้ววีสามสู้
อ๋อ มันชูอย่างนี้ให้ฉัน
ไม่ใช่จักรยานก็สวยเลย
มันชูปากรักมันไม่มี21นิ้วมันมี21 นิ้ว
ชูอย่างนี้เหมือนกันได้อย่างนี้
แต่ผู้ชายก็มองพ้นไปเนาะมองข้ามไปเลย
ตลอด
จริงเหรอ
วีคสองอ่ะ
รู้ได้ไง
หน้ามันเสียเลยนะ
รู้ได้ไง
รู้ว่ามันจะไม่รู้
วีคสามสะกิดเลยจ้ะแกเห็นหรือยังเขามา เห็นแล้วเห็นแล้ว
ผู้ชายบ้านนี้นะ
ไม่เอา
ไม่
ผักชนิดนั้นเอาป้ายคว่ำเลยจ้ะ
จริงเหรอ
ป้ายคว่ำแล้วหน้าแบบจะร้องไห้เป็นฉันฉันไม่มาแล้วนะหลังจากวีคนั้นอะ
แต่นางมาตลอด
ถ้าเป็นฉันจะหักป้ายทิ้งบอกเลย
นางยังมีความหวังว่าออกไปแล้วจะเหมือนเดิมหรือมั้ง
ไม่เหมือนหรอกเชื่อฉันสิ
ช่วยฉันสิไม่เหมือนกัน ไม่ได้เกี่ยวกับเนเน่ด้วย
อืม
ที่ถังยังบอกแล้วว่าแบบไอ้ตองเจ้าชู้จะตาย
พี่ถังตัวเองไม่แพ้หรอกพี่ถัง
ตัวเองล่ะ
โอ้ยกุ๊กกิ๊กตลอดเลย
เลย
เห็นว่าเขาเขียนบนหัวเตียงเขาอะขอบคุณแทบจะทุกอย่างที่ขอบคุณได้ ขอบคุณพี่ป้อมขอบคุณพี่กุ้งขอบคุณ พลังได้ทีมงาน